นี่ครับพระสมเด็จ กรุงเทพมหานครนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นองค์จริงนะครับ องค์จริงที่สุดนะครับ ซึ่ง มีการร่วมวัฒนธรรมนะครับเมื่อครั้งอดีต กรุงรัตนโกสินทร์ทรงนะครับ เป็นพระสมเด็จของแท้นะครับ พื้นผิวเป็นของแท้ มีความจริงแท้แน่นอนนะครับ มีความ ชัดเจนที่สุดนะครับ นะครับเขาจะมี อิทธิฤทธิ์นะครับอิทธิฤทธิ์มากมายนะครับมีแร่นะครับ ดินน้ำลมไฟนะครับ นะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นของจริงนะครับ มีการร่วมวัฒนธรรมในการ สร้างพระสมเด็จมาครับ ผมไปหยดกาว พลาดไปหน่อยนะครับจุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาความร้อน ที่ไม่ทำลายพื้นผิว ลงกาวหน่อยนะครับ กาวน้ำใสนะครับหยดไปนิดหน่อย ตรงนี้เขาก็จะสำคัญมากครับจริงๆครับพื้นผิวแบบนี้นะครับ สวยงามที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ ครับ อันดับหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งไม่มีความเสียหายอะไรเลยนะครับไม่มีความแตกเสียหายเลยครบครันนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ที่เป็นการร่วมวัฒนธรรมนะครับเมื่อครั้งอดีตกรุง รัตนโกสินทร์ทรงนะครับ อิทธิฤทธิ์ครบนะครับ พระสมเด็จ พุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ วัดระฆังนะครับ ของแท้นะครับต้ององค์แบบนี้นะครับ ขอบนะครับขอบของเขา ครบนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ไม่มีการแตกเสียหายนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่งดงามที่สุดนะครับ เป็นแชมเปี้ยนนะครับ